สวัสดีครับ เออวันนี้แปลกใจนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เกมนี้จะมี pvp ครั้งแรกใช่ไหม ถึงจะเป็นการเรียนไปก็เถอะ คือตอนแรกที่ผมได้เล่นกิจกรรมเนี้ยผมนึกว่าเออเล่นตีบอทตีกับ เอ็น พี ซี ไปนะ แต่พอมาดูอันเนี้ยมีมีโหมดใหม่ที่หลังจากเคลียร์ quest เสร็จแล้วอ่ะ มันบอกว่าโหมดดวลหลายคนนะ แต่ละแมตช์จะมีผู้เล่นเข้าร่วมการดวลทั้งหมดหกคน เดี๋ยวกันนะ นี่ผมว่าจะเป็นคนใช่ป่ะ คนชัวร์ใช่ไหมเนี่ย จับคู่กับผู้เล่นอื่น เฮ้ยจริงไหมเนี่ยลองลองลองดูสิ เชิญเพื่อน ไม่รู้เขาออนเปล่านะ เอาจับคู่นี่แหละครับไป เฮ้ยชื่อคนนี่ว่าโหจับคู่เร็วมากเลย อย่างว่านะเกมคนเล่นเยอะอยู่แล้ว อันนี้คนจริงๆใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่แบบเป็นคนแต่บอลเล่นนะ หรือเปล่า มาเรามาเล่นกันเลย เจอคนชื่อญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวสตรอเบอรี่ อ๋อเรากดได้รัวๆเลยใช่ป่ะอ๋อนึกว่าแบบสลับ turn เราเล่นก่อนเลย เราต้องรออีกฝ่ายด้วยอ๋อเขากดเขากดได้เลยนะ ก็คือกดเล่นได้เลย ไอ้เกมแนวนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ ไอ้แนวเรียกว่าอะไร Candy Crush อะไรเนี่ย เกมแนวเรียงเพชรอย่างเงี้ย ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ มาตอนนี้นำๆอยู่ครับ โอเค ปวดรอ อ๋อ อันนี้คงเล่นคนจริงๆอ่ะ น่าชัวร์แหละ เพราะเราเราต้องเราต้องรอนะ โอเคเรามากกว่านะ น่าจะอันดับ ตอนนี้ที่สามอะรอบที่สองแล้ว ทำไมเลือกคนนี้เหลือศูนย์นะ คือยังไง อันนี้ไม่รู้แฮะ นี่ตอนนี้ตอนนี้แต้มเรานำนะ ตรงแถบข้างล่างครับ ของเราเหลืออีกสองนะ อีกรอบหนึ่ง โอเคหมด รอให้ฟังนะ อีกฝั่งเหลือสอง น่าน่าจะคนชัวร์ๆแหละว่าเล่นช้าอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็น pvp นะ การเจอกับผู้เล่นอื่น ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ถือว่า pvp นะ แล้วที่สองล่ะครับ โอ้อาเชลอนที่หนึ่งนะ น่าจะแข็งนะอยู่ อ้าวมีเอฟเฟกต์พื้นที่แล้วเริ่มมีเอฟเฟกต์พื้นที่แล้วครับ อุ้ยผิดผิด อ๋อรัวๆฮะรัวๆ ล่ะเรียบร้อยครับ มูฟเราหมดแล้ว รอยไฟนะ โว้ย เก้าสองเก้าสองสามสองแล้ว น่าโดนตีรอบนี้ เรียบร้อยเราแพ้นะรอบนี้ อาจจะเราจะแข็งแกร่งนะอย่างที่เดิมอ่ะเจอที่หนึ่งแล้ว มาดูมาดูกันนะ น่าชนะเฉยเลยแต่ว่าทำในเป็นน้อยๆนะ แปดเอ็ดต่อเจ็ดหก ทำไมมันยังค้างอยู่อีก อ่าโอเคจบแล้ว ทำได้ทำ damage ไปยี่ห้านะ ห้าบวกกับยี่ห้านะ เจ็ดสี่เจ็ดห้าเอาแล้วมา แต่คนเลิกบทแล้วนี่ยังเล่นต่อได้อยู่เหรอไม่งงกันแฮะ หัวรัวๆระเบิดรัวๆแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลดักสี่มีหลายอันเลย เออระวังเรื่องการเลื่อนผิดด้วยนะถ้าเราเลื่อนผิดอย่างเงี้ยมันก็จะดันมูฟที่เหลือเลยนะระวังด้วย อ่ะเราหมดแล้ว สี่ร้อย น่าชนะอยู่โอเคชนะนะ เออส่งอีโมได้ไหมเนี่ยอ่ะได้นะ ไม่ทันละ เดี๋ยวลองส่งอีโมนะรอบหน้าดูดิเขาจะตอบกลับไหม อ่ะเหลือที่หนึ่งกับที่สองอะไรมา ดูดิว่าจะชนะไหม ศึกชิงแย่งที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองส่งอีโมกัน ว่าเขาจะตอบกลับเราไหม เขาเงียบเว้ย รัวๆแล้วรัวๆครับ อีกฝั่งไม่ได้เหรอทำไมนิ่งอย่างนั้นนะยัง มูฟที่เหลือยังก้าวอยู่หรอเล่นเล่นเล่นแล้วโอ้ย เขาดันมา เกือบเกือบเกือบแล้ว โอ้ยมิดหลอดแล้ว ใจเย็นใจเย็น ไหวไหมเนี่ย ที่หนึ่งแม่งโง่จริง โอ้ไม่ไม่รอดครับน่าจะแพ้ ตอนแรกนี่มาดีนะ โอ้ตายครับหกสามกับสามสิบตายไปดีนะเราแพ้นะ เรียบร้อยครับ ได้ที่สองนะ อ่ะยังยังยังจะมีต่ออีก อ่ะมามีต่อก็เอาต่อ เขาไม่ตอบอีโมไว้ส่งขอส่งอีกทีแล้วกันนะ ผมกลัวเนี่ยมันจะมีความสำเร็จแบบตรงที่ได้ที่หนึ่งอย่างเงี้ย หัวลำบากเลยเฮ้ยเวลาจะหมดแล้ว รีบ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  เฮ้ยเราชนะเราน่าชนะ ผมมันเวลาหมดก่อนเสียดายอ่ะผมก็ลืมดูเลย โอเคมันตายนะ อีกฝั่งตายอีกฝั่งตาย ศูนย์ศูนย์เท่ากันแล้วยังไงต่อเนี่ย อีกรอบกี่รอบเนี่ยต้องเล่นกี่รอบเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ ตายคู่นี้มันคิดยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวต้องรีบเล่นหน่อยนะ เวลาหมดลืมดูเวลาเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะวัดใครชนะนะอย่างเงี้ยถ้าแบบเลือดเหลือศูนย์ทั้งคู่อย่างเงี้ย อันนี้ขอเล่นแบบรีบๆเลยนะไม่ต้องคิดเยอะ บอกแพ้แพ้อันนี้แพ้ เรียบร้อยใจแตกแพ้ครับ อ๋อคือเริ่มหมดรอบหนึ่งแล้วก็จะมีโอกาสแก้ตัวอีกรอบหนึ่งมั้ง ก็คือต้องโดนสองทีครับ เลือดเหลือศูนย์จะเหลือหัวใจอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ถ้าถ้าแพ้อีกทีก็หัวใจแตกก็แพ้เลยน่าจะอย่างนี้นะ อ่าโอเค รางวัลดูรางวัลหน่อย อ๋อนี่แค่สะสมคะแนนเฉยๆนะไม่ได้แบบต้องต้องระดับหนึ่งเท่านั้นอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ตึงเกินไปนะ ดูรางวัลท้าทายหน่อย ท้าทายก็ไม่มีอะไรนี่ท้าทายอิสระอ๋อมีนี่ไงโอ้โหตายมีจริงด้วย เห็นนะชนะการท้าทายหนึ่งการท้าทาย อิสระเกิดตรงที่หนึ่งใช่ป่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะโอ้แล้วมันแล้วมันได้เป็นเพชรด้วยอ่ะ แน่ตึงอยู่มั้ง โอเคนี่ก็เป็นคร่าวๆนะ เออก็ไม่น่าเชื่อนะว่าเกมจะมี pvp นะถึงจะเป็น pvp แบบเรียงเพชรก็ตามนะ ใครที่ชอบเล่นเกมแนวนี้อยู่แล้วน่าจะชอบนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ